เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาจับผีนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นผีอะไรนะ อย่างแรกเลยที่ผมไม่ต้องถือก็คือพชู
<chuckles> พยูน
แล้วก็ไฟฉาย แล้วก็น้ำมนต์เฮ้ย เสียงอะไร
จุดเทียนสามเล่มผมว่ามีสิทธิ์ Demon นะ
เรามาดู quest ก่อน quest จุดเทียนทั้งหมดที่บ้าน
ใครใครโดนลาก
โอ้ยโดนลาก
คุยกับผีผ่านวิทยุ
โดนลาก
ถ่ายภาพร่องรอยของผี
โดนลาก
ลากไปไหนฮะ
ทำให้ผีอ่อนแอลงด้วยแสง
ลาก โอ้ลากมาหลังบ้าน
ว้าว
โอเคปลอดภัย
เอ้ย นี่มัน นี่มัน super genius เอาไปก่อน
โอ้ยเรา
เอาไปวางก่อน
โอ้ย
ไล่จุดเทียน
โอ้โหเรากระจกอยู่หลังบ้าน
นี่เขาเรียกว่าลำแสงบีม ไว้บนไว้บน
กระจกอยู่หลังบ้านนะ
ถือมาได้ไหม
เครื่องวัดอายุ เลย
โอเคผมจุดเทียนทั้งหมดในบ้านแล้ว
นี่เจอลำแสงพระอาทิตย์นะ มาสิ มาสิ นี่คือ นี่คือรูปปั้นของพระผู้เป็นเจ้า
เออเริ่มเลยอ่ะเริ่มเลย เราเอ็กโซซิสทั้งหลาย
ผมขอถือได้ไหม
อะไรฮะ
ไอที่ตรวจอะไรอะตรวจอายุเหรอ อ้า
เปิดภาพ
เฮ้ยผีผีอะไรอะผีจมน้ำหมอ
<chuckles>
ไม่รู้อ่ะไอ้ป้าแก่ผมฟูด้วย
จะนั่น อ๋อ เฮ้ย มันแวมไพร์นี่ มันมีเลือด
ไหน
คราบเลือด คราบเลือดคราบเลือด
ไหนครับเลือดไหน เนี่ยเหรอ
ครับผมนั่นแหละคราบเลือดน่ะ
อืม
โอ้โหเลือดสีฟ้าเอาล้อมีกระเทียมไหม
เออ ผมว่าต้องตำใส่พริกไทย ทุย <laughs> ติด <chuckles> ติดเล่นด้วย
เออแวมไพร์หน้าตาอย่างนั้น
เออแล้วไอ้นี่ผมกดใช้ยังไงอ่ะ
เคมีคราบเลือด เป็น เป็นแวมไพร์ ไม่แวมไพร์ก็ความมืดอะ แต่ผมยาวใช่ไหม เท่าที่สังเกตเห็นนะฮะ
แต่โทษทีฉันมี
คำรามนะ คำราม
มันกล
ใช่
เฮ้ย
มันกลน
มันห้าร้อยถึงหนึ่งพันอ่ะพระคิดพระคิดพระคิด
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
พระของพระผู้เป็นเจ้าพระผู้ นี่คือรูปปั้นของพระผู้เป็นเจ้ารูปปั้นของพระผู้เป็นเจ้า
ผีรุ่นพี่
อ้าอ้า
ผมไม้แตกอยู่แล้ว
อ่ามึง
อุ้ย
โอ้
แวมไพร์ มันคือแวมไพร์
ไม่บอกมันทำไมไม่รอกูเลย
เล่นเกมนี้แต๋วแตกทุกคน เมื่อกี้เราแตกหมดแล้ว
<chuckles> โอเค เหลือ เหลือถ่ายภาพร่องรอยผีก็คือคราบเลือดเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวผมไปถ่ายรูป เอ่อ วาง วางตรงนี้เลยครับ วางไว้ตรงนี้เลย
เฮ้ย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 ปุ๊บปุ๊บตุ้มตุ้ม
<chuckles>
fireball
วางของไว้ก่อน
โอเค เราควร
อ่าต่อไป
ต่อไปทำอะไรครับผมบอกผม
เราควร
อ่า เป็น เดี๋ยวหาของกันผมก่อนผมไม่มีของกัน
เฮ้ยเฮ้ย คุณช่วยผมหน่อย ผมมีผมมี
ผมไม่มี เออ ยืน ยืน กันหน้าผมไว้ กันหน้าผมไว้
อ่ะพระเยช่วยช่วยด้วย
ผมเอากันเลย เดี๋ยวออก ของกันผมไม่มีเลยเมื่อกี้
มันมันโยนของอ่ะมันโยนของ โอ้ย
โยนอะไรครับ โยนอะไร
มันโยนไอ้ตุ๊กตาบูดูบูบูบูอะไรน่ะ
โยนเลยใช่ไหม?
ใช่มันโยนขึ้นลงเลย
อ๋อ โยนขึ้นลง
มี
มันเป็นเลี้ยง เอ๊ย ไม่ใช่เลี้ยงสิ
มันโยนหนึ่งครั้งอ่ะโยนปุ๊บแล้วปล่อยอ่ะมันโยนโยนแล้วปล่อยอ่ะ
ถ้าโยนมันกำลัง
มีกางเขนอยู่หน้าหน้าตรงนี้นะ
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยอันนี้มัน
เลี้ยง Voodoo เหรอ?
อันนี้เป็นผีนั่นน่ะมันโยนอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตรงหน้าบันไดอ่ะ อันนี้
โยน โยนจาก จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หรือโยนขึ้นลงครับ
ไม่ไม่โยนอยู่กับที่ครับผม
โยนอยู่กับที่มันเป็นเลี้ยงนี่
มันโยนอยู่กับที่
แต่ แต่
โอเค
อ๋อ
ทำไม
โอ้โห
เออผีตัวนี้
กางเขนอยู่ในบ้าน นะ
ไม่ผีตัวนี้กลัวกลัวกางเขนเหรอไม่กลัวพระเยเหรอ
กลัว กลัวทั้ง สอง ครับ แต่ที่ใช้ไม่ได้อะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอ
นั่นไงนั่นไงแสดงว่าผีตัวนี้เป็นผีผู้ใหญ่ไม่ใช่ผีเด็กผีเด็กก็จะไม่กลัวเขาเขาบอกกันนะว่าผีเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ
คุณมัน มันไม่ได้เลี้ยง คุณเมื่อกี้มันไม่ได้เลี้ยงนะมันโยน
มันโยนไงมันไม่ได้รูปโอ๊ยโอ๊ยเสียง
มันโยน อ๋อโยนใช่ไหม
ใช่มันโยนขึ้นบนน่ะ
โยนกำลังตามล่า มันกำลังตามล่า
อืม
เอ่อ ผีแวมไพร์
ลากใคร
เอ่อ จะว่าไงดี
ไม่ใช่ลากผมใช่ไหม
สอง อุณหภูมิ อุณหภูมิสูงแน่นอน โอเค
เฮ้ยดับก่อน
เดี๋ยวดับเทียนข้างล่างก่อน ดับ เป่า เป่า
มันคือแวมไพร์ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่
เออคุณเออกระจกกระจกผมอยากเก็บกระจก
เก็บมาเลยครับเดี๋ยวมันจะมาหา <chuckles>
ที่เรา ว้าว ระวังนะ
คุณรอก่อนรอผมก่อน ไม่นะพระเยช่วยลูกด้วยพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้า อ่า
มันรักผมแน่เลย
อ่า
มันมาหาแต่ผมเนี่ยตอนเนี้ย
ไปไปดับเทียนกันมา
แสดงว่าเขาตามล่าคุณ
ไปครับ ไป มา ตามผมมา เทียนในห้องนี้ นู่นเลยครับ
นะ เชี่ยมันโผล่หน้ามาชี้หน้า ไม่นะ
โอเคเทียนดับหมดแล้ว ต่อไป
ไม่นะ
ตัวดูดซับพลาสมาครับ เอ่อ ซื้อตัวดูดซับพลาสมามา หนึ่ง
ได้ได้ได้
ไม่นะไม่จริงไม่จริงมันหันทำไมผมต้องอยู่ในบ้านทำไมผมต้องอยู่ในบ้าน
ดูซับพลาสมา
เค
อะไรอีกปะ
อ่าขอ
ชั้นสองมีอะไรอ่ะยังไม่เคยขึ้นไปดูเลยอ่ะ
ไฟศักดิ์สิทธิ์ ไฟศักดิ์สิทธิ์ครับ กับดูดซับพลาสมา สอง อัน
ชั้นสองมีอะไรพาขึ้นไปดูเลยเลย
โอเคครับ มา ตามผมมา
ผมอยากสำรวจบ้านหลังเนี่ยเพราะเราเป็นนักปราบผีนะเราต้องสำรวจอ่ะ
โอ้
เชี่ย
ผมก็ตกใจไปด้วย
เนี่ยนะ
แม่งมัน
ในห้อง
มันขู่ผมอ่ะไหนมีดูทุกห้องครับผม
ในห้องนี้ทาง
ดูสภาพ
ห้อง
ฝั่งเนี้ยครับฝั่งโซนเนี้ยจะเป็นห้อง
โอเคเดี๋ยวผมถือพระเยตามหลังห้ามกลัว นั่นไงแอบในห้องได้ไหมแอบในห้องก่อนได้ไหม
ละละ ได้ฮะได้ได้เดี๋ยวผมยืนดักประตูให้
เราควรวางเครื่อง
ไม่นะ
โอเคโซนต่อไป
เชี่ยรูปนี่ก็จะตกจังเลยแม่งดุ้ง
ดูสภาพ
อ้า
ระวังนะมันสามารถหักคอเราได้นะฮะ
อ้ากูไม่ไหวแล้ว อ้า ปิดประตูเหี้ย
โอเคตัวดูดซับพลาสมาอ่าอยู่นี่เนาะ
หน้าบ้านโอเค
โอเคตั้งตรงนี้ต่อ
อะไร
ผมมีพันหก
ไปไฟศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ไป
ไม้ก็เขียนก่อนเลยอันตรายอันตรายอืม อืม
เอา
อืม
ขอไฟศักดิ์สิทธิ์
ไป
คำคำคำเฮีย where you
Ghost show yourself
เอ้ยผีแวมไพร์นี่เป็นผีฝรั่งนี่หว่าใช่ปะไม่ใช่ผีจีน
ใช่ มาละมาละมาละ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมกูจะไม่โดนแว่อีกแล้ว
ผมมันมาเอาผม เครื่องพัดมาออกไปก่อน
เราอะต้องเดินตามหามันเดินตามหามันไหม
เดี๋ยวมันมาหาเราอีกนะครับ นี่ไงเอาจับได้เลยฮะใครอยากจับ
ไปไหนไปไหนผมกลัวมันแว่ผมอะตามคุณตาม
ในบนบ้าน มันแคบนะ แคบนะ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมน่ะ
ย่า จงเข้ามาสู่ตอนของข้าซะ <laughs> ชนะแล้ว
ฉันชนะแล้ว มันเป็นไปตามแม่นแมน
ความ <chuckles>